จากกรณีพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะปีนเสาไฟบุกไปหาหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังรายการโหนกระแสที่สถานีโทรทัศน์ช่องสามค่ะโดยอ้างว่าหนุ่มกรรชัยนำเสนอข่าวทำลายพระมีการนำอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาออกรายการซึ่งรปภ.ไม่ให้ขึ้นไปพบจากนั้นเจ้าตัวประกาศว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะกลับมายื่นหนังสือถึงผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่องสามอีกครั้งค่ะโดยจะนำคนมาด้วยหนึ่งร้อยคนล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะกันจอมพลังได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุค่ะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด พระปีนเสาไฟประกาศเอามวลชนไปหาพี่หนุ่มและผู้บริหารช่องสามงั้นผมขอเชิญ เอฟ ซี ที่รักผมและพร้อมลุยไปกับผมร่วมกันใส่ชุดสีดำไปเจอกันที่ช่องสาม สิบโมงเพื่อเคียงข้างพี่หนุ่มครับต่อมาค่ะกันจอมพลังก็ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมด้วยค่ะว่า เอฟ ซี วันที่ สามสิบเอ็ด พรุ่งนี้ใส่ชุดดำรวมกันเวลา สิบโมงที่ช่องสามเพื่อเคียงข้างพี่หนุ่มแต่ดูทรงพรุ่งนี้หมาน้อยปวกเปียกหางจุกตุกไม่มาซะแล้วรปภ.อย่างเราก็เตรียมอาหารหมาพันเล็กไว้ให้หมาน้อยจรจัดที่เห่าไม่เลือกกินตั้งหลายเม็ดแต่นิสัยหมาน้อยมันขี้กลัวก็เลยพอเข้าใจได้เก่งแต่ในโซเชียลเจอของจริงจวนตัวก็ลอยแพพระเลยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะไปแถวแถวอีสานก็เดินทางปลอดภัยใช้ปากดีๆอย่าไปสะดุดเท้าใครเขาล่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN